ยกมือกินเสร็จแล้วค่ะ
โชว์เต่า พลังคลื่นเต่าหรือเปล่า อืม โชว์จักรแล้พลังคลื่นเต่า
ใช้ช้อนเหรอลูก ใช้ช้อน
เราตักไม่ได้
ฉลาดมากฉลาดมาก
เช็ดมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชู
ขอทิชชู่ เช็ดทำอะไรเช็ดมือใช่ไหมลูก หม่าม้าบอกใช้ช้อนน้องตักไม่ได้น้องก็เลยหยิบ
หยิบมาใส่ช้อน ก็ใช้ช้อนแล้วไงอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่เห็นผิดตรงไหนเนาะ
เดี๋ยวลองตักกับช้อนเองสิลูก ใช้ช้อนตักดูใช้ช้อน
ใช้ช้อนตักอะลูก ไม่ต้องหยิบใส่ช้อนน้องใช้ช้อนตักเลย
เก่งเก่งเก่ง ไม่ได้ผิดกฎตรงไหนเนาะ ทำตามกฎตลอด
อร่อย อร่อยมากๆไหนทำดูสิอร่อยมาก
หมดแล้ว
มาแดว
ๆมีอีกอันหนึ่งมีอีกชิ้นหนึ่งลูก อยู่ข้างถ้วยอ่ะ
เห็นไหมคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืใช้ช้อน
ใช้ช้อน นี่ก็ช้อนเหมือนกันเนาะ
พึ่งทิชชู่นะแต่ว่าวิธีนี้
บด้า
เออหมดแดว
เช็ดมือไหม
หมดแล้วลูก
มีอีกเหรอ
มีอีกไหมมีอีก
ใช้ช้อนใช้ช้อน
เข้าปากทำไม
เข้าปากเลยก็ได้นะลูก
ทำไมน้องไม่เข้าปากอะลูกใช้ช้อนทำไม
บอกมาม่าบอกให้ใช้ช้อน
ให้ใช้ช้อนไงเออพวกผู้ใหญ่นี่มันอะไรกัน
เอาไปคืนยาย ไปคืนยายเอาไปคืนยาย ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะสวยๆด้วยขอบคุณค่ะ
เก่งจังเลยขอบคุณยังขอบคุณค่ะยัง
เออ